มันเริ่มหอมๆเองก็ใส่ ถั่ว
ฝักยาว
กุ้งเพราะว่ามันจะสุกเร็ว
ใส่หมดเลย
ผัดไป ผัดไปเรื่อยๆถ้าเป็นธรรมดาเราก็ใส่เนื้อสัตว์ก่อนอันนี้กุ้งมันสุกง่ายไงพ่อเลยกลัวถั่วไม่ค่อยสุกเดี๋ยวเด็กไม่ชอบพ่อก็เลยให้เด็กผัดถั่วก่อน ถั่วเริ่มใกล้สุกแล้วนะ เริ่มสีมันเริ่มเปลี่ยนไปใช่ไหมถั่วเริ่มสีเปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวพ่อเร่งไฟให้หน่อย เองเอากุ้งใส่ ไปเลยเทไปเลยเทไปเลย หมดยังกุ้งหมดยังไงดูดิ ผัดไปคลุกไปทั่ว จายไป
ตัวใหญ่
กุ้งมันใหญ่กว่าคนแล้วเปล่าไอเดน
ตัวใหญ่เกิน
ผัดได้ทั่วให้กุ้งสุกได้ทั่ว เห็นไหมแป๊บเดียวกุ้งมันแดงแล้วนะใกล้จะสุกแล้ว ต้องผัดได้ทั่ว ก็หยอดน้ำให้หน่อย จะได้ไม่ไหม้งานเนี้ยสะบัดไปเลยผัดไปเลย ค่อยๆทำค่อยๆ พอนี่รูปเดี๋ยวใส่น้ำมันหอยสักนิดนึงเอาทัพพีมาลอง ว้า มองไม่เห็นเลยพอมองไม่เห็น มันไม้ยังไม้ยังไม้ยัง ผัดไปทั่ว เอาทัพพีตักหงายไปก่อนให้อันนั้นมันเสียบไปมันจะได้ผสมไปในนั้น ผัดไป มันน่ากินไม่ดินจะกินได้ไหมไอ้ดิน
กินได้
จะกินได้ไอ้ดิน จะกินได้แล้วดูแล้วมันไม่น่ากินได้
กินได้
อ๋อ น่ากินได้ไหม เป็นไงเป็นว่ากินมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์กินได้ไหมตายไหมตายไหม
ไม่ถ่ายยังไม่ใส่ยาพิษเข้าไป
เอาแม็กกี้มาใส่สักหน่อยสิ <coughs> วางขาขวดน้ำหล่นนะ
ใช่ไหม
เอาเหยาะไปลูกเอาน้อยๆก่อนอ่ะ เอาก็ ผัดไปผัดไป <laughs> ไม่ตายเมื่อวานนี้ รอดตายแล้วไอ้ดิน กุ้งสุกไหมลูก
สุกแล้ว
ลองชิมถั่วได้ถั่วสุกไหมดิน ชิมถั่วได้ถั่วสุกไหมเป่าก่อนนะลูก น้ำพร้อมถั่ว ถั่วสุกยังนิ่มยัง หายเหม็นเขียวยัง
หายแล้ว
เหรองั้นก็ใช้ได้เลยสิ ชิมน้ำเนื้อโอเคไหมล่ะ ฮะ
โอเค
เอาไปก้มไปปิดแก๊ส บิดตามเข็มนาฬิกาบิดมาทางพ่อเนี่ย หมุนหมุนให้ตึงเลยตึกเลย โอเคยัง อ๋อโอ้เฮ้ยยกไหวไหมจ๊ะจะคว่ำไหมจ๊ะมาทางพ่อเนี่ย
จานอยู่ไหน
ลงหลังพ่อเดี๋ยว เอียงมานิดนึง เอียงหน่อยอย่าเอากระทะไปแตะจานนี่ลงยกสูงนิดนึงแล้วเอียงคว่ำมายก ข้างๆเลยปากข้างๆเลยเดี๋ยวมันเลย
มันหนัก แล้วก็
นี่ เฮ้ยถอยหลังไปหน่อยมันจะออกมานี่แล้ว ทำมา เอาท้าไปวางบนเตาแก๊สเดี๋ยวหยดเดี๋ยวหยดเดี๋ยวไปหยดใส่ผ้าวางบนเตา นั่นแหละ เอานั้นเข้าบ้านเลย
เข้าไป
เก็บซ้อนซ้อนซ้อนเข้าบ้านเลยหรอกเดี๋ยวเตรียมล้าง วางโดนเตา ไอดินมากินข้าวนอกบ้านเหรอวันเนี้ย ดีนะไอดินวันนี้กินข้าวนอกบ้านเหรอ ใช่ไหม
ใช่
กินอะไรกินอะไรวันนี้กินอะไร
ผัดถั่วฝักยาวใส่กุ้ง
ไหนไหนเหรอ ซื้อมาจากไหนจ๊ะ
ทำเอง
ใครทำจ๊ะ
ทำดินทำ
ฮะไอดินเองทำเองเหรอโม้เปล่า มีหลักฐานไหม
มี
เหรออ๋อแล้วอร่อยไหมลองชิมได้ลองชิมไหม วางช้อน เป็นไงเป็นไงแม่
เลย
<laughs> ภูมิใจไหมลูกภูมิใจไหม กุ้งเป็นไงขนาดเป็นไง
ตัวยาวเท่านิ้วเลย ยาวกว่า
อืม